สี่คนก็ไม่ได้กลับเข้ามาทำงานอีกเลยนะ ก็คือเหมือนเขาลาออกไปโดยปริยาย เออเรื่องแบบนี้ไม่เคยเจอมาก่อนนะคะ ก็เคยเจอกับตัวเองครั้งแรกนี่แหละ ถามว่ามีสัญญาจ้างไหม มีค่ะ หนึ่งในสี่คนนี้มีคนที่หมอส่งไปเรียนที่ต่างประเทศด้วยนะคะ ที่เกาหลีนะคะ เพื่อพัฒนาเทคนิคต่างๆนะคะ ในในการที่เอากลับมาดูแลคนไข้ ประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่การที่เขาลาออกนะคะ จนถึงวันหนึ่งนะคะ ก็คือในช่วงธันวาคม มันก็มีเหตุการณ์ใหม่เข้ามานะคะ เราก็ได้พบกับความจริงบางอย่างที่เราไม่เคยรู้มาก่อน
มาตามกันต่อค่ะคุณผู้ชมจากกรณีของเมพรีมายาค่ะที่ได้ออกมาเปิดใจผ่านรายการโหนกระแสไปเมื่อวานนี้นะคะซึ่งเธอมีการเล่าประสบการณ์การทำธุรกิจคลินิกเสริมความงามร่วมกับหุ้นส่วนอีกสามคนโดยในช่วงแรกนะคะเธอถือหุ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนจะปรับเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากันทุกฝ่ายแต่เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะก็เกิดปัญหาคดีส่วนตัวค่ะทำให้หุ้นส่วนกังวลว่าจะกระทบชื่อเสียงธุรกิจจึงเสนอให้เธอโอนหุ้นไปฝากไว้ชั่วคราวโดยไม่ได้รับเงินตอบแทนใดๆภายหลังนะคะเมื่อเธอต้องการกลับมาถือหุ้นเดิมกลับถูกตั้งเงื่อนไขใหม่ทั้งการจำกัดสิทธิ์หรือบังคับลดสัดส่วนหุ้นอีกทั้งยังพบการเปิดบริษัทใหม่ในชื่อคลินิกเดิมนะคะใช้ฐานข้อมูลลูกค้าแล้วก็ทรัพยากรจากบริษัทเก่าแต่ไม่มีชื่อเธอเป็นผู้ถือหุ้นเลยค่ะ เรื่องนี้นะคะเมพรีมายามองว่าการกระทำดังกล่าวคือการฮุบกิจการนะคะทั้งการโยกย้ายเงินรายได้และก็ลูกค้าออกจากบริษัทที่เธอมีหุ้นอยู่รวมถึงการทยอยปิดสาขาเก่าแล้วก็ตั้งบริษัทใหม่แทนโดยไม่โปร่งใสอีกทั้งน้องสาวซึ่งเป็นผู้ถือหุ้นตามกฎหมายยังถูกปฏิเสธสิทธิ์ตรวจสอบบัญชีและถูกฟ้องกลับในข้อหาบุกรุกขณะที่เธอเองนะคะก็ถูกคลินิกใหม่ของหุ้นส่วนฟ้องหมิ่นประมาทและก็พรบคอมพิวเตอร์หลังจากออกคลิปเปิดเผยเรื่องราวทั้งหมดนะคะด้านบริษัทคู่กรณีนะคะก็ยืนยันว่าเมพรีมายาได้ขายหุ้นไปแล้วและการปิดสาขาเป็นการตัดสินใจทางธุรกิจไม่เกี่ยวกับการฮุบกิจการอย่างไรก็ตามนะคะเมย์ค่ะก็มีการตั้งคำถามว่าเมื่อชื่อเสียงของเธอคือส่วนสำคัญที่ทำให้ธุรกิจเติบโตแต่กลับถูกตัดสิทธิ์และไม่ยอมซื้อหุ้นคืนในราคาที่เป็นธรรมแบบนี้ถือว่ายุติธรรมแล้วหรือไม่ และจากนั้นไม่นานนะคะหลังจบรายการโหนกระแสค่ะบิ๊กน้องชายของเมพรีมายานะคะมีการโพสต์เดือดปริศนาถึงบางคนค่ะว่าคนโดนโกงเนี่ยมึงจะให้มานั่งยิ้มหรอกูถามจริงและบอกว่าลงพื้นที่ฉ่ำนะคะยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะยังออกมาโพสต์ขยี้ต่อนะคะว่าเดี๋ยวนี้คนมีการศึกษาเขาทำกันแบบนี้เลยเหรอครับโอ้ยแรงมากๆค่ะคุณผู้ชม แต่ดูเหมือนว่าเรื่องจะไม่จบง่ายๆนะคะ เหมือนจะบานปลายค่ะ เพราะหลังจากที่เมพรีมายานะคะออกมาเปิดใจในรายการโหนกระแสได้ไม่นาน ก็มีคลินิกวลีรัตน์นะคะได้โผล่โพสต์เดือดพริกจัดที่ว่า คุณเมพรีมายาไม่ได้โดนเป็นคนแรก อยากรู้มารวมกันตรงนี้นะคะต่อมาค่ะหมอกวางวลีรัตน์นะคะก็มีการอัดคลิปถึงเรื่องนี้ผ่าน ติ๊กต็อก หมอกวางกรรมกรชั้นสูง กับแคปชั่นฟ้าแรงที่ว่าวีรกรรมหมอตัวท็อป อี พี หนึ่ง โดยเผยว่าวันนี้ได้ดูรายการโหนกระแสที่คุณเมพรีมายามาออก ก็เลยทำให้เรานึกถึงประสบการณ์ของเราเองที่เคยเจอในอดีต เวลามันผ่านมาค่อนข้างนานแล้ว ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แล้วก็ทำให้เราได้ข้อคิดว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้มันเหมือนเป็นละครพล็อตเดิม แต่เปลี่ยนตัวนักแสดงเท่านั้นเจ็ดปีที่ผ่านมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เราไม่เคยออกมาพูดอะไรเลยนะคะ ทั้งที่เราได้รับผลกระทบ ได้รับความเสียหายทางธุรกิจ ทางชื่อเสียง รวมถึงทางจิตใจ นอกจากนี้ยังมีเรื่องของคดีความที่ฟ้องร้องกันอีก แค่นั้นมันก็เหนื่อยแล้ว เราไม่อยากออกมาโจมตีใคร ไม่อยากพูดเรื่องไม่ดีกับใครให้กลายเป็นประเด็น แต่พอเห็นรายการวันนี้ก็เลยรู้สึกว่าคนเราเนี่ยมันไม่เคยเปลี่ยนพฤติกรรม เคยทำแบบไหนก็ยังเป็นแบบนั้น เพียงแค่เปลี่ยนผู้ถูกกระทำเท่านั้นเอง นอกจากนี้นะคะหมอกวางค่ะยังออกมาขยี้ต่อเพิ่มเติมนะคะกับวีรกรรมหมอตัวท็อป อี พี สอง ค่ะ โดยได้แชร์แหลกนะคะว่าคือเคสของตนน่ะเทียบกับเคสของคุณเมย์มันยังไม่ได้รุนแรงเท่าเพราะว่าหมอเนี่ยไม่ได้ถือหุ้นกับเขาหมอเป็นเจ้าของ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่จ้างคุณหมอในฐานะที่เป็นแพทย์ประจำของคลินิก ตอนนั้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง วลีรัตน์คลินิกมีทั้งหมด ห้า สาขา และการที่เราเนี่ยจะเปิดคลินิกได้นั้น จะต้องมีหมอประจำอย่างน้อยหนึ่งคนต่อหนึ่งสาขาเพื่อดูแลคลินิกนั้นๆวันแรกที่เกิดเหตุเลยคือวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบสอง จำได้แม่น เพราะวันนั้นเราไป train ที่เกาหลีกับสามี เราอยู่เกาหลีด้วยกัน ยังส่งคลิปที่เราไปดูคุณหมอที่เกาหลีทำการร้อยไหม เทคนิคใหม่ๆ เราก็ถ่ายคลิป ถ่ายรูปส่งกลับมาในกลุ่มไลน์ของแพทย์ ชื่อกลุ่ม ดับเบิลยู ซี ด็อกเตอร์ วลีรัตน์คลินิก ด็อกเตอร์ ซึ่งเป็นกลุ่มที่เราเนี่ยใช้มาตั้งแต่เปิดคลินิก ทุกคนที่ทำงานที่นี่จะอยู่ในกลุ่มนี้ เวลามีความรู้หรือข้อมูลใหม่ๆ เช่น ยาตัวนี้มีเทคนิคอะไร เราก็จะส่งเข้าไปเพื่อให้ทุกคนได้เรียนรู้ร่วมกัน รวมถึงเรื่องตารางเวร การลา การหยุดงาน ก็จะแจ้งผ่านกลุ่มนี้ เป็นเหมือนกลุ่มของหมอๆด้วยกัน ทีนี้เราส่งข้อมูลเข้าไปในกลุ่ม เสร็จสักพักเนี่ยไลน์ก็ดังติ้งติ้งติ้งเลย เอ๊ะ ดูซิว่าเกิดอะไรขึ้น ปรากฏว่ามีหมอสี่คนออกจากกลุ่มพร้อมกันเวลา สิบสามนาฬิกา ซึ่งเป็นเวลาที่หมอทุกสาขาเข้าทำงานพร้อมกันตามตารางที่เซตไว้ล่วงหน้าเป็นเดือนๆ คนไข้ก็ถูกนัดหมายเรียบร้อยแล้ว เพราะตอนนั้นเรามีสาขาทองหล่อสยามเซ็นทรัลเวสเกต เดอะมอลล์งามวงวาน และคริสตัลลาดพร้าวรามอินทรา รวม ห้า สาขา ทุกสาขามีคิวหมอประจำไว้แล้วล่วงหน้า แต่วันนั้นหมอสี่คนออกจากกลุ่มพร้อมกัน โดยไม่มีสัญญาณหรือการแจ้งเตือนใดๆ ถ้าหมอรู้ว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ ตนไม่มีทางบินไปต่างประเทศแน่นอน ตอนนั้นเรายังคิดในแง่ดีว่าไลน์อาจมีปัญหาเลยพยายามติดต่อไป แต่เขาไม่รับสาย พอไปดูใน เฟซบุ๊ก ซึ่งก่อนหน้านี้เป็นเพื่อนกันอยู่ ปรากฏว่าเขา unfriend เราไปแล้วเรียบร้อย ไม่รู้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ตอนนั้นก็เริ่มใจไม่ดีแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น เราอยู่ต่างประเทศแต่คนไข้รออยู่ทุกสาขา หมอไม่มาทำงานโดยไม่ทราบสาเหตุ ตอนนั้นไม่เข้าใจเลยเพราะก่อนหน้านี้ไม่มีเหตุการณ์อะไรไม่ได้มีการทะเลาะกันด้วยซ้ำตนเพิ่งส่งคลิปเรียนงานให้เขาดูอยู่เลยก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงทำแบบนั้นตอนนั้นอยากรู้มากแต่ติดต่อไม่ได้ก็ต้องรีบบินกลับมาจากเกาหลีเพื่อมาแก้ปัญหาเคลียร์ตารางคนไข้โชคดีที่เราเป็นหมอเองยังพอช่วยดูแลคนไข้ที่เร่งด่วนได้บ้างและยังมีหมอประจำอีกสองคนที่ช่วยกันประคองสถานการณ์จนพอผ่านพ้นไปได้ เหตุการณ์ครั้งนั้นเรียกว่าเป็นประสบการณ์เลวร้ายที่สุดในชีวิตของการทำงานของหมอเลยก็ว่าได้เพราะไม่คิดว่าจะเจอและไม่อยากเชื่อเลยว่าคนที่เป็นหมอจะทำพฤติกรรมแบบนี้ได้เหตุการณ์นั้นสอนให้หมอคิดได้หลายอย่างว่าอย่าเชื่อใจใครมากเกินไปแม้จะเป็นหมอก็ตามตอนนั้นเรายังเด็กค่อนข้างโลกสวยมี mindset ว่าหมอต้องน่าเชื่อถือไม่โกงไม่เทงานแค่สายยังไม่ควรมีด้วยซ้ำแต่มันก็เกิดขึ้นจริงและเหตุการณ์วันนั้นก็ไม่ใช่ว่าจะจบแค่วันนั้นแต่ยังมีอีกหลายเรื่องประดังเข้ามาในชีวิตค่ะ แต่เหมือนว่าเรื่องราวนะคะจะไม่จบเพียงเท่านี้นะสิคะ เพราะว่าต่อมานะคะก็มีเพจ Facebook ของคุณใหม่นะก็มีการแชร์โพสต์ของเพจคลินิกวรีรัตน์นะคะของหมอกวางพร้อมแคปชั่นที่ว่าไม่ใช่แค่เมย์ไม่ใช่แค่วรีรัตน์ที่โดนฉันก็ด้วยตามทุกชาติไปนอกจากนี้นะคะเธอยังมีการตอบคอมเมนต์ด้วยอีกว่าตนเองไม่ได้รับค่าจ้างตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เคยตกลงค่าจ้าง สามแสน แต่สุดท้ายก็ไม่จ่ายค่ะพร้อมเธอนะคะยังตอบคอมเมนต์ชาวเน็ตที่เข้ามาถามต่อว่าคือก็ไม่รู้ว่าเขาติดปัญหาอะไรนะคะพี่แต่ค่าจ้างที่ทำไปแล้วก็เห็นสมควรว่าควรจ่ายแต่เขาเลือกปฏิเสธการจ่ายค่ะซึ่งข้อความเหล่านี้นะคะเป็นการอ้างจากคุณใหม่เท่านั้นนะคะยังไงก็ต้องรอของคู่กรณีค่ะออกมาชี้แจงอีกทีนึงค่ะ ก่อนที่ต่อมานะคะคลินิกเดอร์มาทีคค่ะมีการแถลงชี้แจงฉบับที่สองนะคะหลังเมพรีมายาออกมาสวนรัวๆผ่านรายการโหนกระแสซึ่งทางคลินิกก็ยืนยันไม่ได้เพิกเฉยนะคะพร้อมขอความเป็นธรรมค่ะ โดยคลินิกนะคะเผยว่าเพิ่งได้รับแจ้งให้ร่วมรายการในวันก่อนออกอากาศซึ่งมันค่อนข้างที่จะกระชั้นชิดเกินไปยืนยันมีความประสงค์ที่จะชี้แจงพร้อมหลักฐานแต่ไม่สามารถไปทันในวันนั้นจึงเสนอจะไปร่วมอัดเทปถัดไปแต่รายการแจ้งว่าคิวเทปล่วงหน้าถูกนัดไว้แล้วขณะนี้คลินิกรอวันนัดใหม่จากรายการเพื่อไปชี้แจงข้อมูลอย่างครบถ้วนคลินิกระบุว่ามีบางกลุ่มพยายามพ่วงเรื่องราวเก่าเช่นคดีคลินิกอีกแห่งที่เคยมีประเด็นยืนยันว่าคดีดังกล่าวศาลมีคำพิพากษายกฟ้องถึงที่สุดแล้วและผู้เกี่ยวข้องเป็นผู้บริสุทธิ์พร้อมชี้แจงทุกประเด็นหากถูกกล่าวถึงโดยไม่เป็นธรรมเพื่อปกป้องชื่อเสียงและความถูกต้องที่ผ่านมาทางแบรนด์ไม่ได้เพิกเฉยต่อเหตุการณ์ต่างๆแต่เนื่องจากเรื่องอยู่ในกระบวนการยุติธรรมและยืนยันว่าไม่มีเจตนาทำลายหรือกล่าวหาใครสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันส่งผลให้แบรนด์ได้รับความเสียหายจากความเข้าใจผิดขอแสดงจุดยืนที่บริสุทธิ์ในขณะที่กำลังรอการประสานงานจากทางรายการเพื่อเข้าร่วมชี้แจงในโอกาสถัดไปและขอปฏิเสธข้อมูลที่บิดเบือนพร้อมสงวนสิทธิ์ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป คลินิกเดอร์มาทีคทุกสาขาดำเนินการโดยถูกต้องตามกฎหมาย มีใบอนุญาตครบถ้วน พร้อมทีมแพทย์และบริการที่ได้มาตรฐาน ขอปฏิเสธกระแสข้อมูลบิดเบือนที่ถูกเผยแพร่ออกไปเพียงด้านเดียว พร้อมแนบข้อมูลใบอนุญาตทั้ง ห้า สาขาให้ประชาชนสามารถตรวจสอบได้ผ่านเว็บไซต์แถลงการนี้จะทำขึ้นเพื่อยืนยันความบริสุทธิ์และป้องกันความเสียหายที่อาจลุกลามจากข้อมูลที่บิดเบือน ขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบหลักฐาน เอกสารต่างๆที่มีการนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ คลินิกขอความเห็นใจจากสาธารณชน อย่าด่วนสรุปจากข้อมูลด้านเดียว และรับฟังอย่างมีสติ เพื่อไม่ตกเป็นเครื่องมือของบุคคลที่อาจมีเจตนาไม่สุจริต ในขณะที่เมพรีมายานะคะก็มีการสวนกลับแรงค่ะว่าแถลงการฉบับที่สองคุณพร้อมไปโหนกระแสสักหนึ่งเทปวันไหนฉันบวกคู่กรณีอีกหลายๆท่านพร้อมไปด้วยพร้อมคอมเมนต์ใต้โพสต์ว่าแฮชแท็กชี้แจงแบบไม่ให้ถามแฮชแท็กแถลงแบบปิดคอมเมนต์อืมโอเคแหละ นอกจากนี้นะคะเมย์ค่ะยังมีการโพสต์ขยี้นะคะว่าบังคับให้เมย์เป็นหุ้นส่วนที่เหมือนไม่มีตัวตนห้ามออกสิทธิ์ออกเสียงอยู่ให้เงียบที่สุดเพราะกลัวกระทบชื่อเสียงคลินิกเมย์ก็ทำตามมติที่ประชุมแล้วตอนสุดท้ายกลับมาบอกว่าอยากทำงานกับคนที่ทำงานจริงๆแล้วปิดบริษัททิ้งโดยไม่แจ้งไม่ชี้แจงรายได้กับหุ้นส่วนแบบนี้ก็ได้เหรอคะ จากนั้นนะคะล่าสุดทางฝ้าของหมอกวางนะคะก็ยังคงออกมาอัดคลิปขยี้ต่อใน อี พี สาม เพิ่มเติมจาก อี พี หนึ่ง แล้วก็ อี พี สอง นะคะที่คนตามมาใส่ใจกันรัวๆก่อนหน้านี้ค่ะโดยใน อี พี นี้นะคะหมอกวางเล่าว่าเกิดเหตุการณ์ขึ้นเมื่อแพทย์สี่คนของวรีรัตน์คลินิกลาออกจากการทำงานโดยไม่มีการแจ้งล่วงหน้าส่งผลให้ตารางการรักษาคนไข้ที่ถูกเซตไว้ล่วงหน้าทั้งหมดต้องถูกยกเลิกทันทีสร้างผลกระทบต่อระบบการทำงานของคลินิกอย่างมากซึ่งหมอกวางนะคะก็เปิดเผยว่าการรับแพทย์เข้ามาทำงานที่วรีรัตน์ไม่ใช่เรื่องง่ายหรือรับใครเข้ามาทันทีแต่ต้องผ่านกระบวนการประกาศรับสมัครการสัมภาษณ์การทดสอบทักษะและเมื่อรับเข้ามาแล้วก็ยังต้องผ่านการเทรนนิ่งอย่างเข้มงวดเพราะหัตถการเกี่ยวกับใบหน้าถือเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องใส่ใจความปลอดภัยเป็นหลักแม้แพทย์ที่เข้ามาจะมีประสบการณ์หรือทำงานจากคลินิกอื่นมาแล้วก็ยังต้องปรับเทคนิคให้เข้ากับมาตรฐานของคลินิกโดยหมอกวางจะนั่งประกบทุกขั้นตอนตั้งแต่ตรวจคนไข้จนไปถึงทำหัตถการเพื่อให้มั่นใจว่าแพทย์ใหม่มีความพร้อมก่อนจะอนุญาตให้ทำงานเดี่ยวค่ะ ในบางกรณีคลินิกถึงกับลงทุนส่งแพทย์ไปเรียนต่อที่ต่างประเทศ เช่นประเทศเกาหลีเพื่อพัฒนาทักษะและเทคนิคใหม่ๆ เพื่อนำกลับมาปรับใช้กับคนไข้ที่นี่ ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าการได้แพทย์หนึ่งคนเข้ามาทำงานไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เป็นการลงทุนทั้งเวลาความรู้และค่าใช้จ่ายที่สูงมาก ดังนั้นเมื่อแพทย์สี่คนตัดสินใจออกไปโดยไม่บอกกล่าว ย่อมไม่ใช่เพียงการผิดสัญญา แต่ยังสร้างความเสียหายที่คาดไม่ถึงต่อระบบค่ะ หมอกวางนะคะยังย้ำว่าประเด็นไม่ได้อยู่ที่การลาออก เพราะแพทย์ทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเลือกเส้นทางชีวิตตัวเองได้เสมอ ที่ผ่านมาแพทย์หลายรายเนี่ยเมื่อครบสัญญาก็เลือกไม่ต่อ และไปเปิดคลินิกของตัวเองโดยไม่มีปัญหา ความสัมพันธ์ยังคงเป็นไปอย่างให้เกียรติซึ่งกันและกัน เจอกันตามงานก็ยังทักทายหรือปรึกษาเคสกันได้ปกติ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นครั้งนี้แตกต่างออกไป เพราะเป็นการออกไปโดยไม่แจ้งล่วงหน้า ทั้งที่ยังอยู่ระหว่างสัญญา ถือเป็นการละเมิดข้อตกลงและส่งผลกระทบโดยตรงต่อคลินิก ซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนค่ะ
กลับมาแล้วนะคะ หลังจากเมื่อคืนหมอเหนื่อยมากนะคะ แล้วก็ไมเกรนกำเอ่อไมเกรนกำเริบค่ะ แล้วก็กินยาแก้ปวดไปสี่เม็ดแล้วนะคะ นี่ก็เพิ่งฟื้นมา แล้วก็ เอ่อต้องขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่เข้ามาอย่างล้นหลามเลยนะคะ โอเค หลังจากเหตุการณ์วันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมนะคะคลิปที่แล้วน่าจะพูดผิดเป็น ยี่สิบสาม นะจริงๆมันคือ ยี่สิบแปด สิงหาคมนะคะ ในในรูปอะมันจะเขียนว่า ยี่สิบแปด นะคะ ก็ ไม่ได้มี คุณคือสี่คนก็ไม่ได้กลับเข้ามาทำงานอีกเลยนะ ก็คือเหมือนเขาลาออกไปโดยปริยายนะคะ แล้วก็ตารางที่ถูกเซตไว้ล่วงหน้านะคะ เอ่อ ก็ต้อง cancel ทั้งหมดนะ ถามว่ามีสัญญาจ้างไหม มีค่ะ คือปกติทางวลิรัตน์คลินิกเนี่ยเวลาเรารับหมอนะคะ เราไม่ได้รับแบบ เอ่อ แบบเนี้ยนะคะ คือหมอเนี่ยต้องมีการ recruit นะคะ คือหมายถึงว่าประกาศรับสมัคร อ่า มีรอบสัมภาษณ์ อ่า รอบ test มือนะคะ แล้วก็ไม่ได้ให้เริ่มเริ่มงานเลยนะ เออ กว่าจะรับหมอคนนึงนะคะ ก็คือ เอ่อ ต้อง มีการ ฝึกอ่ะ คือหมอหมอตัวหมอเองต้องเป็นคนฝึกให้เขาอ่ะทำหัตถการที่เราได้ คืออะไรที่ทำกับใบหน้าแล้วก็มองถึงเรื่องความปลอดภัยเป็นหลัก ดังนั้นเนี่ย คุณหมอที่เข้ามาถึงแม้ว่าจะเป็นหมอที่เขาอาจจะเคยทำงานคลินิกอื่นหรือเก่งอยู่แล้วก็ตาม แต่ว่ามันก็ต้องมาปรับเทคนิคให้เข้ากับของทางวลิรัตน์นะคะ หมอก็จะให้เวลาการ training นะคะ เป็นเดือนๆนะ แล้วก็ยังไม่พอก่อนที่จะเริ่มงานเนี่ยหมอจะอยู่ คือตัวหมอเองเนี่ยจะนั่งประกบเขานะคะ เวลาเขาตรวจคนไข้ คนไข้ที่เคยมาที่เราอ่ะจะเห็นว่าแบบบางช่วงอ่ะที่หมอรับหมอใหม่อ่ะเออหมอจะนั่งประกบแบบตรวจด้วยกันเลยสองคน แล้วก็เวลาที่เขาทำหัตถการหมอจะต้องอยู่ด้วยนะคะ เพื่อดูว่าเขาเนี่ยทำกับคนไข้โอเคหรือเปล่านะคะ หมอถึงจะปล่อยให้เขาแบบอยู่ด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็หนึ่งในสี่คนนี้มีคนที่หมอส่งไปเรียนที่ต่างประเทศด้วยนะคะ ที่เกาหลีนะคะ เพื่อพัฒนาเทคนิคต่างๆนะคะ ในในการที่เอากลับมาดูแลคนไข้ จะเห็นว่าการที่เราแบบรับแพทย์หนึ่งคนเข้ามาทำงานเนี่ยมันมีต้นทุนที่สูงมากๆนะคะ ในการเรื่องของ training นะคะ ถึงบางคนถึงต้องไปเอ่อส่งไปต่างประเทศอะไรแบบนี้นะ กว่าที่จะได้หมอมาทำงานหนึ่งคนนะคะ ดังนั้นเนี่ย ถามว่าทั่วไปในวงการแพทย์เนี่ยเอออยู่ดีเนี่ยลาออกเลยได้ไหมแบบสมมติเราไม่พอใจที่เดิมหรือไม่ว่าจะเหตุผลใดๆก็ตามอะค่ะ เออ คือมันอาจจะได้มั้งแต่ว่าหมอไม่เคยเจอนะคะ แล้วก็แบบ เออ เพื่อนๆก็ไม่มีใครเคยเจอแบบนี้นะคะ เท่าเท่าที่เห็นในวงการนะ เพราะว่าคือแพทย์เนี่ยเป็นต้นทุนทรัพยากรที่สูงมากนะ เออ เราต้องลงทุนไปเยอะมาก แล้วก็เป็นบุคคลที่แบบมีคุณค่ามากๆ ดังนั้นเนี่ย เออ เราก็โดยมากในวงการเราก็จะให้เกียรติแพทย์อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ เออ เรื่องแบบนี้ไม่เคยเจอมาก่อนนะคะ ก็เคยเจอกับตัวเองครั้งแรกนี่แหละนะ แล้วก็ประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่การที่เขาลาออกนะคะ คือสัญญามันมีนะถึงสามสิบเอ็ดมีนาหกสามนะคะเขาออกก่อนสัญญา อ่ะซึ่งมันผิดในข้อสัญญาอยู่แล้ว เดี๋ยวจะมาเล่าใน episode ถัดไป ถ้าถ้าหมอไม่โดนปลิวไปซะก่อนนะคะ คือ ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่การลาออกนะ คือหมอเนี่ย หรือพนักงานทุกตำแหน่งนะคะ ถ้าเขาแบบอ่ะมีเหตุผลใดๆก็ตาม เขามีสิทธิ์ที่จะลาออกได้อ่ะแค่ว่าอ่ะมาแจ้งเราสักนิดนึงคุยกันดีๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ให้เราแบบไม่มีผลกระทบ ภายหลังมากมายอะไรนะคะ หมอหลายคนที่เคยทำงานที่วลิรัตน์อะด้วยความที่เราฝึกหนักมากนะคะ แล้วก็ผ่านการ training การ hands-on ต่างๆอะเขาก็จะเก่งนะคะ แล้วก็ หลายคนเนี่ยพอจบสัญญาไปสมมติว่าสิ้นสุดสัญญาเขาแจ้งอ่ะเขาแจ้งว่าไม่ต่อไม่ต่อสัญญาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ออกไปเปิดคลินิกเองไม่ได้มีปัญหาใดๆนะคะ ทุกวันเนี้ยเจอกันก็ยังทักทายคุยกันปกติอ่ะเป็นพี่เป็นน้องในวงการแพทย์บางทีมีเคสยังมีการปรึกษา refer กันไปกันมาอยู่เลย คือคือไม่ได้ว่าแบบเฮ้ยเธอแบบออกไปทำที่อื่นหรือไปเปิดคลินิกแล้วต้องโกรธอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ประเด็นมันไม่ใช่ตรงนั้นนะคะ พอหลังจากเหตุการณ์ ยี่สิบแปด สิงหาหกสองนะคะ อ่ะหมอก็ไม่ได้ติดต่ออะไรกับทางนั้นแล้ว เพราะว่าติดต่อไม่ได้นะคะ แล้วก็ เราก็กลับมา move on ใช้ชีวิตของเรานะคะ แก้ปัญหาของเราไปเสร็จ จนถึงวันหนึ่งนะคะ ก็คือในช่วงธันวาคม มันก็มีเหตุการณ์ใหม่เข้ามานะคะ เราก็ได้พบกับความจริงบางอย่างที่เราไม่เคยรู้มาก่อนนะ ว่าทำไมนะคะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังในตอนต่อไปนะคะ ก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ
ทั้งนี้นะคะหมอกวางก็มีการเข้ามาคอมเมนต์ย้ำใต้โพสต์นะคะว่าเรื่องสมมุติกรุณาอย่าพาดพิงหรือแท็กบุคคลใดๆทั้งสิ้นนะคะขอร้อง อย่างไรก็ตามนะคะก็มีชาวเน็ตโผล่เข้าไปคอมเมนต์ถามหมอกวางค่ะว่าฝั่งนั้นบอกว่าเคสนี้ขึ้นศาลแล้วแต่เขาคือผู้บริสุทธิ์ค่ะใช่เคสหมอไหมคะซึ่งเรื่องนี้นะคะหมอกวางก็มีการตอบสั้นๆค่ะว่าเดี๋ยวมาตอบค่ะงานนี้นะคะต้องมารอดูว่าทางด้านของหมอกวางนะคะจะมาขยี้ต่อใน อี พี สี่ ได้เดือดขนาดไหนนะคะบอกเลยว่าเรื่องนี้ต้องปักหมุดตามใส่ใจกันต่อทางนี้ทางนั้นทาง TOP DARA ไม่พลาดจะนำมาอัปเดตอย่างแน่นอนค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทางช่อง YouTube Top Dara และเพจ Facebook Top Dara กันด้วยนะคะอ่ะอ่ะอ่ะแต่ถ้าจะติดต่อโฆษณาต้องติดต่อเบอร์นี้เลยค่ะ กดยัง กดเลย